안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง ITZY นั่นเองกับการ comeback ครั้งใหม่พร้อมกับเพลง title หลักที่มีชื่อว่าเค้กนั่นเองนะครับซึ่ง ITZY เนี่ยก็จะ comeback มาในวันพรุ่งนี้แล้ว 31 กรกฎาคมนะครับและล่าสุดเนี่ย ITZY ก็เพิ่งจะปล่อยตัวทีเซอร์ออกมานะครับสำหรับเพลงเค้กเป็น MV teaser ตัวที่ 2 แล้วก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยจะเก็บเงียบเลยไม่ให้แฟนๆ ได้เห็นท่อนฮุกท่อนใดๆทั้งสิ้น น่าลุ้นแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับ น่าจะปล่อยของกันเต็มที่เลยสำหรับการ comeback ในครั้งนี้ และก็มีสำหรับอัลบั้ม release นะครับ ให้แฟนๆ เนี่ยได้เห็นกันแล้วว่าจะมีอะไรกันบ้าง ตัวอัลบั้มเนี่ยคือเก๋มากเลยนะครับทุกคน ยิ่งเฉพาะอันนี้เลยก็คือ Special Edition เนี่ยโคตรจะเก๋เลยนะครับ มีความแบบว่าฝรั่งฝรั่ง vibe อินเตอร์น่าสะสมสุดๆ ใครที่กำลังเล็งๆไว้หรือว่าอยากจะสั่งซื้อเพิ่มเนี่ยก็นี่เลยนะครับ Special Edition Made on Me Version นะครับ สวยเก๋น่าสะสมมากๆ กลับมาพูดถึงในเรื่องของ ITZY กับการ comeback ครั้งนี้กันบ้างดีกว่า หลังจากที่ได้ฟังได้ดูตัวทีเซอร์ทั้ง 2 ตัวไปแล้วนะครับ แฟนๆ เนี่ยก็ออกมาพูดถึงกัน แล้วก็ชวนกันมาคาดเดาว่าอัลบั้มครั้งนี้การ comeback นี้ของ ITZY จะเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเทียบกันแล้วในตอนนี้เนี่ยชาร์ตเพลงบอกเลยว่าอลังการสุดๆ แข่งขันกันหนักมากๆเลยนะครับ เพลงที่ปล่อยมาก่อนหน้านั้นก็ยังอยู่ เพลงที่ปล่อยมาใหม่เนี่ยก็เข้าชาร์ตมาด้วย เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยก็มีแต่เพลงปังๆ ทั้งนั้นเลยใน Gen 4 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Jeans aespa LE SSERAFIM IVE หรือว่า (G)I-DLE เองก็ตาม เพราะว่ายังส่งเพลงเนี่ยเข้ามาอยู่ในชาร์ตกันได้อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็น Queen Card นะครับ I Am น้อง Eve ของ LE SSERAFIM หรือว่า Spicy ทั้งหมดนี้เนี่ยยังอยู่ในอันดับ Top 10 นะครับ และยังมี New Jeans เนี่ยที่เพิ่งปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมา เข้ามาอยู่ใน Top 10 นี้ด้วย Super Shy เนี่ยก็มาแรงมากๆ ในฝั่งของ Girl Group เนี่ยคือแข่งขันกันจริงจังเลย และก็ยังมีฝั่งของศิลปินชายเนี่ยเข้ามาสมทบด้วยนะครับ ล่าสุดนี้ก็คือ Seven ของจองกุก BTS นั่นเองมาแรงมากๆ หลายๆ คนก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่าเป็นห่วง ITZY เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าหากว่า comeback มาในครั้งนี้ชาร์ตเพลงเนี่ยเขาแบบสู้กันสุดฤทธิ์เลย แต่อีกหลายส่วนก็บอกว่า ITZY เนี่ยอัลบั้มนี้ดูเหมือนว่าจะมาดีมาแรงมาก เก็บรายละเอียดต่างๆ ไว้หมดไม่ยอมปล่อยอะไรออกมาเลย จากเพลงก่อนหน้านี้ที่เป็น pre-release นะครับ นั่นก็คือเพลง None of My Business นะครับ ก็เป็นเพลงที่ดีมากเลยแหวกแนวของ ITZY ไปเค้กเนี่ยก็น่าสนใจไม่เบาเลยนะครับ ต้องมารอลุ้นกันแต่เราเชื่อว่า ITZY ขับมาครั้งนี้เนี่ยไหวแน่นอนนะครับ พร้อมกับเพลงปังๆ ขอแค่เพลงเท่านั้น ถ้าเพลงดี ITZY ก็คือพุ่งขึ้นแน่นอน และแฟนๆทุกคนของ ITZY นะครับหรือว่าแฟนเพลงเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการ comeback ครั้งนี้ แล้วก็เพลงเค้กที่ปล่อย MV teaser ออกมา 2 ตัวแล้ว ได้ฟังได้ดูแล้วคิดเห็นยังไงกับเพลงนี้กันบ้าง คาดว่าเพลงเนี่ยจะปังขนาดไหน ชอบกันตั้งแต่เห็น MV Teaser เลยหรือเปล่ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับ ITZY ต้องย้ำอีกทีว่าจะมาในวันที่ 31 กรกฎาคมเวลา 4 โมงเย็นของทางบ้านเรานะครับ พร้อมกับปล่อยอัลบั้มแล้วก็เพลง title หลักครั้งนี้ก็คือเค้กนั่นเอง รอลุ้นแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้ ITZY กันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง